สวัสดีค่ะ Good morning ตอนสายๆ เป็นไงนู่นสาวๆ อยู่ข้างหลัง นะคะ <laughs> มาเก็บไข่นางเช่นเคย เดี๋ยวพาไปดูนะคะ Let's go. นี่จ้า ไข่เบอร์ 0จัมโบ้จัมโบ้ จากน้องนางทั้งห้านี่ไงหนึ่ง สอง สาม โชว์หน้าหน่อยค่ะ ไม่สนใจเลย ได้ออกนอกบ้านนะคะ อันนี้ได้ออกนอกบ้านนี่ค่ะอีกสองนางอยู่ตรงนู้น ค่ะโชว์หน้า ชมหน้าสาวๆเรียกเตอร์ นะคะพามาชมบ้านคนสวยทั้งห้านางของเรา นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรังไว้สำหรับไข่ นะคะ เมื่อกี้นี่เก็บไข่ไปแล้วหาที่อยู่นางที่เล่นนะคะ ประมาณนี้นี่ก็จะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นห้องทานอาหารนะคะ <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะ ขอบคุณค่ะที่รับชมจนจบคลิป